ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมันตี มื้อนี้ก็จะมา เล่าในการบูชา สวัสดีสาธุชนพุทธมามกะทุกท่านทุกคนเจริญพร ที่เข้ามาในช่องสมบุญบรรยายธรรมวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมา กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้สมบูรณ์ชาแนล เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ทำคลิปดีๆและนำเรื่องดีๆมากล่าวขานบอกเล่าเก่าสิบมาแก่ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคน ที่เป็นชาวพุทธ ได้รู้จักในพุทธรัตนตรัย ได้รู้จักในการรักษาประพฤติปฏิบัติธรรม เข้าถึงสู่พระรัตนตรัย วันนี้ก็เข้ามาในสมบูรณ์ชาแนลสมบูรณ์บรรยายธรรมเพียงเคย ในเรื่องเป็นอย่างว่า ปูชาชนียานั่งเอตัมมังคารมุตตมังในการบูชา ชาวเฮาชาวพุทธเนี่ยเป็นบูชาเนี่ยเป็นส่วนเลิศ บูชาในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพระรัตนตรัย เราควรจะนับถือยกขึ้นมาใส่เก้าเท่าใส่หัวในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราบ่ได้ไปถือ เล่นเป็นเพื่อนพ้องเป็นเพื่อนฝูง เราถือในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะว่าเราเป็นชาวพุทธเป็นคนพุทธ ต้องนับถือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยในไตรสรณคม กราบไหว้ เข้าในวัดในว่า กราบไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบไหว้พระรัตนตรัย ให้ มีจิตใจอยู่เย็นเป็นสุข จะได้อยู่สุขสบายเพราะเรา ยึดในคุณธรรมของพระพุทธเจ้า ยึดในพระรัตนตรัยของพระพุทธเจ้า วันนี้ การบูชานี่ กับพระพุทธเจ้าก็บ่เคยส่งเสริมเพราะไรนักดอก แต่ว่าก็ให้กระทำไปเรื่อยๆ ที่พระพุทธเจ้าที่ส่งเสริมอีหลีขึ้นในการ ปฏิบัติบูชา เป็นหยังคือยังให้ปฏิบัติบูชาเพราะปฏิบัติบูชานี่ จะนำเราไปสู่นิพพาน จะให้เราไปได้พ้นทุกข์ ที่ได้บ่ได้มาเวียนว่ายตายเกิดอีกคือเก่า ถ้านับถือใน การอามิตบูชานี่ ก็ดีก็เราได้ไปเกิดอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และก็เวียนว่ายตายเกิดก็ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกคือเก่าอีก ถ้าเคารพในการพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลย เราก็จะบ่ได้ไปตกนรกอบายทั้งหลาย ถ้าเราบ่เคารพแล้ว เพียงแต่ประมาท คำพูดหรือคำจา ประมาท หมิ่นในพุทธศาสนาหมิ่นในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แค่นั้น เล่าท่านก็ได้จะไปตกนรก สู่อบายภูมิ เป็นเปรตวิสัย เป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ดังนั้นท่านชาวพุทธทั้งหลายคนเฮาชาวพุทธนี่บ่ควรที่จะประมาท ในพุทธธรรม สาธุชนทั้งหลาย จงน้อมเข้ามา รักษาในธรรมของพระเจ้า ในธรรมของพระพุทธเจ้าที่เพิ่นกล่าวสอนให้เรา ที่เพิ่นค้นคว้าหาได้มาพอหาได้มาให้เรา ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเอา อย่างเสียบ่ได้ไปถึงนิพพานก็ขอให้เราได้ไปสู่สวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ พอแล้วเราได้กลับขึ้นมาเกิดอีกเราก็ได้ปฏิบัติอีกเป็นมนุษย์อีก การเป็นมนุษย์นี่ดีที่สุดแล้ว เล่าท่านทั้งหลายการบูชานี่เป็นเลิศ ในชั้น ดาวดึงส์ สวรรค์ การบูชานี่เพียงแต่หาดอกไม้ไปบูชาซื่อๆจิตใจของเฮาได้นอบน้อมไปในคุณ พระพุทธพระธรรม จิตใจของเฮาว่าที่ไปเคารพบูชาไปกราบไปไหว้ซื่อๆเฮาก็ได้บุญได้กุศลแล้ว อุปมาเหมือนกับนางสาวคนหนึ่งเป็นคนทุกข์ยากไร้เข็ญใจ เห็นชาวบ้านชาวเมืองเขาไป บูชาพระธาตุเจดีย์ของพระ กัสสปะพระพุทธเจ้า เขาสร้าง พระธาตุเจดีย์ของพระใส่ อัฐิของ พระมหากัสสปะพุทธเจ้า แล้วเขาเท่าบ้านเขาลังไป บูชาไปกราบไปไหว้ ที่เจดีย์นั่น แล้วก็มีหญิงสาวคนนี้ถูกไล่เห็นใจนี่ เห็นเขาลังไปแซวๆไปกราบไหว้พระเจดีย์ ใส่อุรังคธาตุของพระมหากัสสปะพุทธเจ้า หญิงสาวคนนี้ก็มีใจ โน้มเนียวไปสู่ ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นางอยากไปกราบไหว้ นางเดินหาดอกไม้สิไปบูชา ในพระธาตุเจดีย์ของพระพุทธเจ้านั้น สมัยของพระพุทธเจ้ากัสสปะพุทธเจ้านั้น นางเดินไปหาเลาะเก็บดอกไม้ เมื่อไปเห็นดอกบวบ ดอกบวบสีเหลืองงาม เหมือนดังสีทอง มันเกิดมาหลายๆดอกบานหลายๆแล้ว เห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ นางเลยเข้าไปเก็บเอาดอกบวบนั่น สิไป บูชา พระมหากัสสปะเจดีย์ของท่าน พอนางไปเก็บได้กำมือหนึ่งออก นางก็กลับออกมาตั้งใจจะไปบูชา นางก็เก็บดอกไม้ยกขึ้นใส่หัวสาธุสาธุสาธุในท่านในใจมา พอที่ย่างเดินกายไปมีวัวแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่ง พญามารเข้าไปสิง ย่างเข้าไปสิงในงัวตัวนั้น เห็นนางนั่นเดินมา พอนางยกขึ้นดอกไม้ขึ้นบูชาสาธุ นางว่าได้คำเดียวเท่านี้ละ งัว ตัวนั้นกระโดดเข้ามาตำนาง ล้มลงถึงแก่ความตาย นางบ่ทันได้ไปกราบไหว้พระเจดีย์ของพระพุทธเจ้าซ้ำพอนางตายปุ๊บนางก็ได้ขึ้นไปเกิดอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีปราสาทเหลียงงามอาราม มี นาง เทวดาอปสร รอบล้อมเป็นบริวารอยู่เทิงชั้นดาวดึงส์ นางมีปราสาท สีเหลืองงามและนางเองก็สีเหลืองงามเหมือนกับนางบนดอกบัวบวบนั้น พวกเทวดาเจ้าบนสวรรค์นั้นกล่าวขานนางว่านางกิสา เทวดา เทวดากิสากิสาเทวดา กิสาคือดอกบวบงามคือดอกบวบ เทพพธิดาเจส นางเลยไปเกิดที่บนสวรรค์ เพียงแต่นาง ตั้งจิตใจว่าจะไปเคารพไปกราบไหว้พระเจดีย์ของ พระพุทธเจ้าเท่านั้น นางบ่ทันได้ไปกราบไหว้ซ้ำ มีม่านเข้ามาสิงในวัววัวตัวนั้นก็มากระโดดต่ำ ให้นางล้มลงถึงแก่ความตาย ในจิตใจของนางยังเป็นบุญเป็นกุศล อยู่นั่น จิตใจของนางเป็นกุศลนั่น วิญญาณของนางได้ออกจากร่างก็ขึ้นไปเกิดที่บนสวรรค์ เป็นเทพอภัสสรเป็นเทวดาชื่อนางกีสา เทวดากีสามีปราสาทอันเหลืองงามอารามตัวของนางเองก็งามสวยงามเหลืองเหมือนดอกบัวบวบนั่น นี่ล่ะเพียงแต่ใจเฮาเคารพสื่อในคุณธรรม คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งใดที่เฮาที่มีใจ มั่นคงอยู่ใน สิ่งนั้น บุญกุศลอันนั้นก็ต้องมาอยู่กับเฮาอยู่แล้ว เฮาตั้งใจว่าจะไปเฮ็ดแล้วแต่ว่าเฮายังบ่ทันได้ถึง เรามาตายเสียก่อน บุญกุศลอันนั้นก็ได้มาเป็นของเฮา ถ้าจิตใจของเราอยู่ ในตัวของเราจิตใจของเราเป็นปกติบ่ได้หันเหฝักใฝ่ไปทางอื่น ไปกราบไหว้ในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กราบซื่อๆไหว้ซื่อๆแต่จิตใจไปทางอื่นพุ่นคิดไปหาทางอื่นพุ่น เฮ้ย หัวแหลมๆนี่ก็ไม่ควรได้กราบได้ไหว้อยู่เนาะ จิตใจไปทางนี้เป็นอกุศลแล้วมันบ่เป็นกุศลผลบุญ เพราะว่าเรามีใจอคติ ต่อรูป เหมือนของพระพุทธเจ้าที่เฮาเอาขึ้นมา ให้เป็นรูป เหมือน เพราะได้เฮาได้ตั้งใจ สักการะบูชา ปั้นขึ้นมานี่ตัวพระพุทธรูปตัวพระพุทธเจ้าเขาเป็นจังซี่ดอกแต่ว่าเฮาทำขึ้นมาเป็น เครื่องยึดเหนี่ยวในจิตใจของเฮา ให้ใจเฮาเป็นบุญเป็นกุศล เห็นรูปของ รูปเหมือนของพระพุทธเจ้าล่ะจิตใจของเฮาก็จะได้เบิกบาน ตั้ง ปฏิฐานเข้าไปสู่รูปไตรนั่น ถ้าเฮาบ่มีสิ่งยึดเหนี่ยว ในจิตใจของเฮา จิตใจของเฮาก็ บ่ปลอดโปร่งวอกแวกไปทางอื่น เขาก็ถือว่ากราบล่มๆแล้งๆกราบไหว้ล่มๆแล้งๆบ่คือศาสนาอื่นศาสนาอื่นบ่มีรูปเหมือนคือศาสนาพุทธเฮาดอก เขาว่าไปกราบรูปหุ่นเขาว่าพวกศาสนาอื่นเขาว่า กราบหุ่น กราบปูนกราบทรายนะ แต่เขาเองเขาไปกราบ เขาบ่ได้กราบหุ่นเด้เขากราบลมกราบอากาศกราบแรง กราบหมอบลงไป จิตใจของเขา บ่มีแนวสิไปยึดเหนี่ยวดอกแต่ว่าจิตใจของเขายึดเหนี่ยวสภาอัลเลาะห์ของเขาพุ่นล่ะ ที่บ่มีตนโตดอก เฮานี่ยังมีตนโตให้ยึดเหนี่ยวในคุณธรรมของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ท่านสาธุชนทั้งหลายจงตั้งใจอยู่ในความบ่ประมาท ต้องเคารพแท้ อย่าไปยึดเหนี่ยวอย่างอื่นยึดเหนี่ยวในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ล่ะสินำพาให้เราไปสู่สวรรค์สุคติ อย่าจะไปยึดภูเขาลำเนาไพรเป็นที่พึ่งที่อาศัย ไปยึดที่โพ้นปวกจอมปลวกไปยึดที่หลัก หัวหลักหัวต่อมาเป็น ที่เพิงที่ผ้า พระพุทธองค์ว่าสิ่งที่เราไปยึดแบบนั้น มันบ่เป็นสิ่งที่จีรังยั่งยืน บ่เป็นที่จะอาศัยได้ไปฮอดถึงสวรรค์นิพพาน ต้องมาอาศัยในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในพระรัตนตรัยนี้ จะได้นำพาไปถึงสวรรค์นิพพานได้ เพิ่นว่าเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรมุตตมังเอตังสรมคมาสัพพทุขาปมุจจติ อย่าไปนับถือจอมผลจับปวกอย่าไปนับถือภูเขาน้อยไผ่ลำเนาไผ่อย่านับไปนับถือต้นไม้ มันบ่เป็นสิ่งที่แน่นอนมั่นคง ให้มานับถือในคุณพระรัตนตรัย เอตังโขสรนังเขมังเอตังสรมุตตมังเอตังสรมคมาสัพพทุขาปมุจจติ นี่เฮามายึดถือในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ จะได้นำพาเฮาไปสู่นิพพาน สั้นดาวดึงส์แน่นอน เพราะว่าเฮายึดในคุณพระรัตนตรัยคุณไตรสรณคมเพราะว่าเฮาเป็นชาวพุทธ ต้องยึดถือในพุทธศาสนาของเฮา อย่าไปยึดถืออย่างอื่น ต้องเคารพนอบน้อมในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บูชาในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในคุณพระรัตนตรัย ให้อยู่ในหัวใจของเฮา เฮาเหลียวเห็นอยู่ฟากฟ้าทางไหนพุ่นเฮาก็ได้สาธุ บุญกุศลอันนี้มันก็เกิดมาให้เฮาแล้ว แล้วเห็นสีเหลืองอยู่ไกลๆพุ่นเฮาก็คิดว่าโอ้คุณพระรัตนตรัย คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สาธุสาธุ คุณธรรมอันนั้น มาปกป้องจิตใจของเฮา ให้เฮาอยู่เย็นเป็นสุข ไปตลอดชั่วกาลนาน วันนี้ก็สมควรแก่เวลาที่ บรรยาย ต่อสาธุชนพุทธมามกะทั้งหลายได้ฟังได้เข้าใจ ให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลาย จงอยู่ดีมีสุขอย่าได้ประมาทในธรรม จงมีความสุขความเจริญตลอด ลูกหลานเหลนหล่อนทุกคนเจริญพรสาธุ